สวัสดีค่ะเราก็สู่ช่องเวิ่นเว้อวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
กลับไปค่ะกับการดูเพลงของหนึ่งเนาะ INI
ยา
เดี๋ยวชื่อเพลงว่า Shooting Star Performance Video เอาเป็นว่าต้องลุ้นแล้วนะ ว่าแนวเพลงจะเป็นยังไงนะ
เออครั้งที่แล้วมาแบบสบายๆ
เอ อสีขาวๆหน่อย
เพลงเพลงอะไรวะ
สไตล์สไตล์
ไซเออ
สไตล์
อ่ะเดี๋ยวเราช้าไปฟังกัน
ไป
แบด
มาแล้วดุๆหน่อย
เท่
โอ้ หิมะตก แต่ก็ยังสว่างอยู่นะ เมื่อเทียบกับ MV ก่อนๆอือหือ
ๆฉันจะลืมชื่อน้องอีกแล้ววะ
ต้องดูบ่อยๆคนละ feel กับสองเพลงที่ผ่านมา
เออ โอ้แต่ถ้าเต้น
ยาก แต่เท่นะที่มันใส่อะ อือหือ ชัดลายคือเท่มากอะแต่ละคน
อืม
อ๋อ อือหือ อือหือ น้องคนผมทองชื่ออะไรอะ
ยูได
มาซายาป้าผมชมพูอะ
ใช่ใช่
เห็นชอบคนนี้ มาซายาหล่อมาก หน้าน้องน่ารักมากเลยคนเนี้ย จะจำชื่อไม่ได้เลยจะได้ให้ไปกับคนนึง ถ้ามาซายาเป็นผมฉันจำไม่ได้นะเปลี่ยนสีอะ ตอนนี้ฉันใช้วิธีการจำด้วยสีผม
แต่ตอนนี้ฉันก็จะจำคนอื่นๆไม่ได้แล้วเนี่ย หลังจากคลิปที่แล้วก็ไม่เท่าไหร่นะ
อืม
แต่จะจำไม่ได้อีกแล้ว เปล่าเครียดกับงานแหละ
ใช่ตอนนี้สมองมันไม่โล่ง โอ้ตายแล้ว เออ คนที่เธอชอบอ่ะเขาเท่มากนะ
สีส้มฝาอยู่แล้ว
เออส้มฝาชอบได้ผมม่วงอ่ะ
ตอนนี้ชอบหลายคนไงก็เลยแบบ
คนไหนวะ
หมายถึงคนไหนวะเออ
คลิปวงเราคลิปวงดีกว่า
ใช่
อือหือ
หล่อ
คือแบบเพราะว่าอ่ะแล้วก็จะโยกตาม
สะบัดตามเขาทำไม
เออ
โอ
เท่ว่ะดนตรีแบบ
้ ดี
ใช่แล้วมันเร็วมากเลยอ่ะ3 นาที
หล่ออะ แต่ว่า ก็มันก็ยังเห็นหน้าน้องไม่ชัดเท่ากับเพลงสไตล์อยู่ดีเพราะสไตล์คือแบบสว่าง
ใช่ เจ้าสดใสแบบโอ้โหคนดีคนดีคนดี
เออสดใสมากแต่อันนี้ก็จะกลับมา bad bad เท่ๆ
มืดมืดหน่อย
เออ
แต่ก็ยังสว่างกว่าอันอื่น อาเทียบถึงการเป็นแบบ performance video เพราะปกติก็คือมืดตึ๊ด
อืมเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลงของหนุ่มๆ INI นะคะก็ลองเข้าไปฟังกันนะคะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ใช่
Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter IG TikTok ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย